ใว้าวมีโอกาสมาทำแบบบ้างเจ๋งมากเราดูหนูเจมี่เนี่ยกินจะหมดแล้วนะยามิยามิ ว้าวนี่สิมีลูกางเรทาง้าเป็นการทงเซต้า์ดิมาดูนะคะนี่นี่เจมี่สามารถทำได้แล้วว้าว Are you good? Bye bye, bye bye, bye bye Do it press? Two hands? Press it down, okay, press it down Press it down? Press, press Press? Yay! One more? One more? Jenny, press? press. press? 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 press. press. Yeah. One more. One more. Uh. เ e จ e แ e ้มติดโอเป็นอะไรเป็นสวง้เป็นไงบ้าคุณแม่ดีเป็นไงบ้างคุณพ่อครั้งแรกของคุณพ่อขอสัมภาษณ์หน่อยสิคะ จำได้ว่าเคยทำคุกกี้ตอนเด็กๆตอนอยู่โรงเรียนนะครับแล้วก็ลืมไปแล้ววันนี้ก็มาเหมือนมาย้อนยุกนอสตาลจิกมากๆนะครับตั้งแต่เด็กๆได้มีโอกาสมาทำแอบรูปบ้านเจ๋งมากเราดูหนูเจมี่เนี่ยกินจหมดแล้วนะอร่อยชอบชิมกันเลยชิมอะไรมันหมาจ้าชิมอย่างไรเอามีเย้ก็ดูจะแฮปปี้นะคะดูอย่างนี้ปาดปาปาป็บายบายค่ะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะคะติดตามพวกเรา NJJ Family Channel ได้นะคะเย้ยยิยายมิยำมิยำมิเบบม้เซมี่โน้ตาวิธทำคุกกี้ to m a ทำคุกกี้เณวอ๊ม